บนี้ครับ นี่หมูสับก่อนเลย ราดน้ำจิ้ม ซัดเลยตุ้ม เต็มคำ ครับ โอ้โห อร่อย คือหมูสับเขาเนี่ยครับ ไม่รู้เขาหมักยังไงครับ อยากเห็นหน้าคนหมักเหลือเกิน จะบอกว่าอร่อยมากครับ มันไม่ได้อร่อยอย่างเดียวครับ มันมีความหอมด้วยนะครับ นี่โห ต้องตักข้าวตาม คิดดู นี่ครับ ยกนิ้วเลยเห็นไหมครับ อร่อย เพื่อนๆต้องลองมากินเองครับ เราจะรู้ก็คือ นี่ครับ ตับครับ ตับ ตับก็ชิ้นใหญ่ครับ นี่ จิ้มน้ำจิ้ม กินเปล่าๆต่างหาก แล้วตักข้าวตามครับ หนึ่ง โอ้โห อร่อยครับ ต้องมากินนะครับ ถึงจะได้รู้ มารีวิวกันหลายคนแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าผม พี่มาวินมากินแล้ว พี่มาวินนี่เป็นไอดอลผมเลยครับ นี่ครับ ม้ามครับ ดูครับ ชิ้นใหญ่ไหม ชิ้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็ดูน่ากินมากนี่ครับ ตักข้าวตาม นี่ฮะ อร่อยครับ ปรุงแบบนี้ต้องปรุงแซ่บๆหน่อยครับ จะได้ถึงเครื่อง ม้ามของที่เนี่ยไม่มีกลิ่นเลยนะครับ จะบอกทุกคนว่าทำสดแล้วก็สะอาดมากครับ มาแบบร้อนๆไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ รับประกัน อร่อยครับ อันไหนที่ผมมาถ่ายรีวิวส่วนใหญ่ผมจะกินมาก่อนนะฮะ แล้วผมถึงจะมาถ่าย เพราะว่าเราจะได้การันตีได้เองว่าอร่อย เพราะผมกลัวคนอื่นจะมาบอก โอ้ มากินตามแล้วไม่เห็นอร่อยเลย นี่ครับ หมูสับอ่ะ ผมอย่างชอบเลยร้านนี้ นี่ครับ หมดไปแล้วนี้ครับ เป๊ปซี่ด้วย ข้าวเปล่าสองถ้วยเลยนะครับ ต้องเบิ้ลเพราะว่าอร่อยจัดครับผม ขอบคุณครับ